สวัสดีครับผมอาร์มจาก เก้าสิบเก้า เจ เอส เค สำหรับคลิปนี้ผมนำอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์มันจะเป็นสารเติมแต่งน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นผลิตภัณฑ์ของทางบริษัท เอ แซด ประเทศญี่ปุ่นมันมีคุณสมบัติในการช่วยในเรื่องของการปรับปรุงแล้วก็การบำรุงรักษาเชื้อเพลิงแล้วก็เครื่องยนต์ของเราจุดเด่นสำหรับสารเติมแต่งของบริษัท เอ แซด ตัว ศูนย์หกสอง ตัวนี้นะครับพูดเข้าใจง่ายๆคือมันเป็นสารทำความสะอาดที่มันมีประสิทธิภาพสูงลดคราบเขม่าในเครื่องยนต์ถามว่าเอ้าแล้วมันมาเกี่ยวกับเครื่องมือทางการเกษตรยังไงจุดขายหลักของมันเลยที่ผมอยากจะนำเสนอ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือมันจะช่วยขจัดคราบเขม่า ในห้องเผาไหม้มันจะทำให้อัตราส่วนกำลังอัด และกำลังเครื่องยนต์เนี่ยเรากลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมเมื่อเครื่องมันสะอาดเผาไหม้ได้ดีขึ้นแล้วการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเหมือนเดิมถึงแม้มันอาจจะดูเป็นขวดเล็กๆขนาดนี้นะครับแต่ว่ามันจะช่วยลดต้นทุนในการดูแลรักษาเครื่องมือทางการเกษตรของเราได้ดีมากๆจุดขายอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถใช้กับเครื่องมือทางการเกษตรไม่ว่าคุณจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือว่าคุณจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลมันสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยหรือว่าอย่างเครื่องตัดหญ้าอย่างนี้ก็ยังสามารถใช้ได้มันจะไปทำความสะอาดระบบหัวฉีดระบบคาร์บูเรเตอร์ของเราแต่จุดหลักของผมเลยคือในเรื่องของการขจัดคราบเขม่าบนหัวลูกสูบบนวาล์วไอดีไอเสียจุดสำคัญที่ผมอยากจะเอามานำเสนอทุกท่านเพราะว่ายิ่งถ้าคุณใช้เครื่องตัดหญ้าไปเนี่ยต่อให้คุณดูแลรักษาดียังไงก็ตามมันก็จะมีคราบเขม่าไปกระจุกอยู่บนหัวลูกสูบยกตัวอย่างอย่างเช่นเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีต่อให้คุณใช้น้ำมันทูทีที่เกรดดีน้ำมันเชื้อเพลิงที่เกรดดีคุณบำรุงรักษาที่ดีแต่คุณยังมีปัญหาในเรื่องของทำไมใช้ใช้ไปแล้วกำลังเครื่องมันตกกำลังเครื่องมันไม่ดีเหมือนตอนใหม่ๆทั้งๆที่ว่าเอ้ยเราก็ผสมน้ำมันทูทีเกรดดีนะครับเกรดอัตราห้าสิบต่อหนึ่งแบบทั่วๆไปเกรดดีๆนะครับหลายๆยี่ห้อแต่ทำไมกำลังเครื่องเรายังตกอยู่ทีเนี้ยปัญหามันอาจจะไม่ได้เกิดจากตรงนั้นมันปัญหามันเกิดจากการที่ มีคราบเขม่า ต่างๆไปฝังเกาะตัวอยู่บนหัวลูกสูบมันทำให้กำลังอาจทำให้การจุดระเบิดของเครื่องยนต์ของเราอ่ะมีกำลังในการจุดระเบิดหรือว่ากำลังอัดต่างๆเนี่ยลดน้อยลงไปสำหรับตัวสารเติมแต่งน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้มันจะเอาไว้ผสมกับน้ำมันมันจะช่วยในเรื่องของการกำจัดคราบเขม่าได้ดีมากๆแล้วก็ลดการอุดตันหัวฉีดต่างๆได้ดีมากๆสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์จากทางญี่ปุ่นซึ่งต้องบอกว่าเขาได้รับผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมถึงสามปีซ้อนด้วยกันผมก็เลยมีความสนใจมากๆเลยที่อยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัว เอ แซด ศูนย์หกสอง ตัวนี้ให้กับทุกท่านที่อยากจะหาตัวช่วยในการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ของเราเพราะบางท่านผมเข้าใจนะครับว่าบางท่านเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการดูแลรักษาไม่สามารถที่จะแกะเสื้อสูบลูกสูบออกมาทำความสะอาดพวกคราบเขม่าต่างๆได้สำหรับตัว เอ แซด ตัว ศูนย์หกสอง ตัวนี้ มันจะมาช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้ท่านที่ซื้อเครื่องมือทางการเกษตรอย่างเครื่องตัดหญ้าใหม่ๆหรือเครื่องสูบน้ำเบนซินหรือดีเซลใหม่ๆอยากจะใช้มันก็ใช้ได้เหมือนกันมันจะทำให้ภายในเครื่องยนต์ของท่านลดคราบเขม่าตะกอนได้ดีตั้งแต่เริ่มต้นอย่างวันนี้ผมเองนะผมเองผมก็อยากจะเอามาพิสูจน์ให้กับทุกท่านได้เห็นกันว่าการใช้งานได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับอย่างเครื่องตัดหญ้าด้านข้างผมตรงนี้มันจะเป็นของของผมเองนะครับของที่บ้านที่บ้านใช้อยู่ก็ต้องบอกว่าใช้มาระยะเวลาประมาณสองปีได้แล้วซึ่ง ก็ต้องบอกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าน้ำมันทูทีเราให้ของดีกับเขาตลอดสำหรับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่เคยมาเช็คในเรื่องของคราบเขม่าคราบอะไรต่างๆผมก็จะมาแกะให้ทุกท่านดูว่าก่อนที่เราจะใส่สารปรุงแต่งตัวนี้ไปเนี่ยนะครับมันจะมีคราบเขม่าตะกอนที่ฝังแน่นขนาดไหนทั้งทางไอดีทางไอเสียนะครับแล้วผมก็จะมาเทสให้ทุกท่านได้ชมกันว่าหลังจากที่ผมทำการใส่สารปรุงแต่งน้ำมันเชื้อเพลิงของ เอ แซด ศูนย์หกสอง ตัวนี้ไปแล้วมันจะมีคราบเขม่าที่มันลดไปจากเดิมจากของเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอันดับแรกเลยแกะเสื้อสูบลูกสูบออกมาให้ทุกท่านได้ชมกัน
นี่นะครับผมก็รื้อมาให้ทุกท่านดูแล้วนะครับว่า เนี่ย เราจะลองสังเกตดูทุกท่านลองสังเกตดูนะครับจำภาพที่ผมรื้อออกมาให้ทุกท่านดูก่อนนะครับเนี่ยจะสังเกตได้ว่าคราบเขม่า ต่างๆเนี่ยมันจะฝังตัวอยู่บนหัวลูกสูบแล้วมันก็จะมีคราบอยู่ด้านในเยอะแยะมากมายเลยเป็นสีดำๆนะครับและดูสังเกตจากลูกสูบนะครับแล้วก็เราก็สังเกตจากตัวนี้ครับ สังเกตจากพวกในกระบอกสูบเสื้อสูบด้านในนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า หลังจากที่ใช้หัวเชื้อตัวนี้ไปแล้วมันจะมีประสิทธิภาพยังไงบ้างนะครับไป เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
วิธีการใช้งานสำหรับสารเติมแต่งน้ำมันเชื้อเพลิงของตัว เอ แซด ศูนย์หกสอง ตัวนี้วิธีการใช้งานอ่าอย่างสมมุติว่าคุณใช้เครื่องตัดหญ้าระยะเวลานานแล้วนะผมก็จะแนะนำว่าเติมไปที่ ห้าซีซี ต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตรผมก็จะเติมไปปึ๊บ ผมได้ ห้าซีซี แล้วผมก็จะเทลงถังน้ำมันอย่างนี้ไปเลยนะเทลงถังน้ำมันอย่างนี้ไปเลยถ้าเป็นเครื่องสี่จังหวะเราก็เทอย่างนี้ได้เลยแล้วก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงได้เลยแต่ว่าถ้าเป็น สองจังหวะเราก็ต้องผสมน้ำมันทูทีเหมือนเดิมโดยที่วันนี้ผมก็จะใช้ น้ำมันทูทีของ เอ แซด เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าน้ำมันทูทีอัตราร้อยต่อหนึ่งนะครับเป็นสังเคราะห์แท้ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเกรดที่ดีมากๆอัตราการใช้ก็อยู่ที่ สิบซีซีต่อน้ำมันเชื้อเพลิงหนึ่งลิตรแต่น้ำมันเชื้อเพลิงผม เติมมาสองลิตรผมก็จะใช้ไป ยี่สิบซีซีใช้น้อยแล้วก็ค่อนข้างที่จะลดคราบ เขม่า ควันไอเสียได้ดีมากๆครับสำหรับน้ำมันทูทีตัวนี้นะ ก็สำหรับท่านไหนที่แบบสนใจนะครับเราก็มีจำหน่ายนะครับสำหรับน้ำมันทูทีตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแต่สำหรับวันนี้ผมขอรีวิวเป็น ตัว น้ำมัน ตัวสารเติมแต่งตัวนี้ก่อนพอเสร็จเราก็เขย่าอย่างนี้ เสร็จเราก็เติมน้ำมันไปเลย นะฮะ พอเติมน้ำมันเสร็จอย่างนี้แล้วปุ๊บอ่ะ อย่างผมผมอาจจะไม่ได้ไปตัดให้ทุกท่านดูนะครับแต่ว่าผมจะเทสตัวเครื่องตัดหญ้าติดเครื่องฟรีเครื่องไว้เลยแต่ถ้าสำหรับคุณเอาไปใช้งานคุณเอาไปตัดหญ้าได้เลยให้ได้ผลดีเนี่ยสำหรับผมผมจะแนะนำให้อยู่ประมาณอยู่ที่ประมาณห้าถังแต่สำหรับท่านไหนที่เป็นเครื่องใหม่ๆแค่หนึ่งซีซีพอไปครับเดี๋ยวเราไปลองเทสกันเลยดีกว่า
นะครับถังแรกก็เจอปัญหาแล้วตอนแรกผมก็นึกว่าหัวเทียนมันบอดนะครับผมก็ลองเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ก็ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับปรากฏว่าตอนที่ผมถอดออกมาสายน้ำมัน ตัวกรองน้ำมันอะที่อยู่ข้างในอะครับมันลอยขึ้นมามันเลยทำให้ดูดน้ำมันที่เหลือยัง ยังไม่ได้ ยังได้ไม่หมดนะครับ อ่าผมก็เลยว่าเอ้ยตกใจว่า น้ำมันตัวนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่มันเกิดจากปัญหาจากผมเองเดี๋ยวผมขออนุญาตแก้ไข ต่อแล้วก็จะลองจนกว่าน้ำมันจะหมดเลยนะครับผมจะลองอีกประมาณอีกสี่ถังนะครับไม่รวมถังนี้นะรวมถังนี้ด้วยก็เป็นห้าถังนะครับผมเปลี่ยน ชุดสายน้ำมันเสร็จแล้วนะครับก็จะเปลี่ยน หัวเทียนเดิม กลับไปนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสีหัวเทียนเดิมสีดีมากเลย นะครับนี่แค่เพียงแค่ถังแรกเองโดยปกติทั่วไปมันก็จะค่อนข้างที่จะแฉะดำมีคราบเขม่าเยอะมากเลยนะครับแต่จากที่ลองตัวนี้ก็ถือว่า สีดีนะครับก็จะใช้ ของเดิมทั้งหมดเลย แต่ว่าเปลี่ยน สายน้ำมันใหม่แค่นั้นนะครับ แล้วก็ ก็ยังคิดอยู่ว่า เดี๋ยวเราจะมาเทสตัว ถังที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับเพราะว่า จริงๆน้ำมันมันก็เหลือ อีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียวแค่นั้นเอง นะครับ นี่น้ำมันเดิม ก็เหลือ เพียงแค่นี้ นะครับ ก็ จะเทสเป็น ตัว ถังที่สองเลยนะครับ ดีกว่า อ่ะผมก็เติมไป ห้าซีซีเท่าเดิม ครับห้าซีซีเท่าเดิม ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้ นะครับ ปึ๊บ อุ้ย ก็เอา น้ำมัน เชื้อเพลิงที่เรา ผสมไว้แล้ว นะครับ หมดถังที่สองไปแล้วนะครับเราก็มาต่อกันถังที่สาม นะครับเหมือนเดิม เติมไปเลยห้าซีซี ไปกันต่อ มาต่อกันที่ถังที่สี่นะครับ มาต่อกันทางถังที่สี่เลย ถังที่สามหมดไปแล้วเกลี้ยงๆเลย
ถังที่สี่ก็จบไปแล้วนะครับผมอาจจะยุติการทดสอบประมาณที่สี่ถังก่อนเนื่องจากว่าฝนฟ้าด้านหลังกล้องผมเนี่ยมันจะมาแล้วนะครับก็ถังที่ห้าอาจจะไม่ได้เทสทดสอบให้ทุกท่านได้ดูกันเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปสรุปแล้วก็ไปแกะเสื้อสูบให้ทุกท่านได้ดูว่าดีไม่ดียังไงเดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ที่หน้าร้านของเราหลังจากที่เราไปลองกันมาสี่ถังแล้วเดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ผมขอ ถอดหัวเทียนมาดูก่อน ผมอยากดูหัวเทียนมากว่าหัวเทียนมันจะมี ประสิทธิภาพยังไงบ้างสำหรับหัวเทียนนะ อ่านี่ สีหัวเทียนดีมากนะครับมันก็จะไม่มีคราบ เขม่านะครับติด
โห ทุกคนดูครับ จาก เสื้อสูบจากแบบดำๆนะครับ จากดำๆนี่ขาวใสแหนวเลยนะครับ นี่ใสเกลี้ยงเลยนะครับเกลี้ยงเก่ามาก นะฮะแล้วก็ ที่สังเกตได้เลย นี่พวกแข้งนะครับ แข้งมันจะ ขาวขึ้นเลยอะจากตอนที่มันดำๆนะครับนี่แค่แบบว่าสี่ถังเองแล้วก็ ลูกสูบนะครับจากที่มันเป็นแบบดำๆนะตอนแรกเลยนะครับจากที่เป็นดำๆเนี่ย ขาวขึ้นมาเลยนะครับ ขาวขึ้นมาเลยแล้วก็ อย่าง ตัวลูกสูบเองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคราบเขม่ามันเริ่มที่จะบางลงนะครับบางลงจาก ครั้งแรกที่ที่ผมแกะให้ทุกท่านดูก่อนที่เราจะใช้งาน น้ำยาเสริมประสิทธิภาพนะครับก็ถือว่าแบบสะอาดขึ้นเลยสังเกตได้เลยไอ้ตัวเนี้ยนะครับยิ่งเราใช้เรื่อยๆมันจะยิ่งค่อยๆ เขม่ามันจะค่อยๆจางไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ขนาดว่าผมแค่สี่ถังเท่านั้นนะครับสี่ถังน้ำมันนะนะครับก็ถือว่าแบบสะอาดใสมันก็จะแตกต่างจาก ของเดิมใสกิ๊กขึ้นมาเลยอะแบบ ชัดเจนเลยนะครับ อืม ถือว่าได้ผล ในการเทสทดสอบที่ดีมากๆสำหรับตัวสารเสริมประสิทธิภาพตัว เอฟ ซี อาร์ ศูนย์หกสอง นะครับถือว่าเป็นเป็นตัวหนึ่งเลยนะถ้าสำหรับท่านที่รักในเครื่องมือทางการเกษตรของท่านนะครับ ผมมั่นใจว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้มันสะอาด จากภายในเลยอย่างวิธีการใช้ผมอะที่ผมแนะนำตั้งแต่ตอนแรกก็คือถ้าสมมติท่านไหน ที่มีเครื่องเก่าๆนะครับเครื่องที่ใช้งานมาแล้วเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีผมก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมอะจะใช้วิธีเดียวกับรีวิวของต่างประเทศที่เขาใส่เข้าไปในถังน้ำมันเนี่ย ถังละห้าซีซีนะครับถังละห้าซีซีแล้วก็ใช้ไปแล้วก็เติมใช้ไปแล้วก็เติมประมาณนี้นะครับเพื่อผมอยากให้ มันโชว์ประสิทธิภาพได้ประสิทธิภาพที่มันเร็วขึ้นแต่ถามว่าถ้าเราใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่าน้ำมันเชื้อเพลิงหนึ่งลิตรเราผสมตัวหัวเชื้อตัวนี้เข้าไปห้าซีซีก็เพียงพอแล้วหรือว่าท่านไหนที่เป็นเครื่องใหม่ซื้อเครื่องใหม่ๆไปผมก็แนะนำว่าหนึ่งลิตรใส่ประมาณแค่หนึ่งซีซีก็เพียงพอแล้วนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะประหยัดมากๆแล้วก็ผมกล้าการันตีให้ได้เลยนะครับว่าตัวนี้ไม่ทำให้เครื่องเราเกิดอันตรายใดๆทั้งสิ้นค่อนข้างที่จะประทับใจผมมากๆนะครับสำหรับการใช้งานสำหรับตัวสารเสริมแต่งประสิทธิภาพของทาง AZ FCR
ศูนย์หกสอง ถามว่าเหมาะกับใครเหมาะกับท่านที่คิดว่าท่าน ซื้อเครื่องมือทางการเกษตรมามีราคาสูงแล้วท่านอยากจะปกป้องเครื่องมือทางการเกษตรของท่านอย่างเช่นเครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำเครื่องพ่นยาที่มีราคาสูงท่านอยากจะปกป้องตั้งแต่เริ่มต้นหรือว่าใช้ไปแล้วแล้วท่านรู้สึกว่าท่านอยากจะให้มันสะอาดสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมก็จะมีจำหน่ายด้วยกันอยู่สองขนาดขนาดแรกจะเป็นขนาดห้าสิบซีซีขนาดที่สอง หนึ่งร้อยซีซีฝากผลิตภัณฑ์ดีๆจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆเลยนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งคำยืนยันที่ผมยืนยันให้กับท่านได้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคำทำให้ท่านเชื่อมั่นและมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันจะช่วยปกป้องเครื่องยนต์ทางการเกษตรของท่านได้ดีเยี่ยมมากๆสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถผมจะทิ้งราคาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับท่านสามารถกดเข้าไปดูราคาสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางบริษัท เก้าสิบเก้า เจ เอส เค ของเราได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนครับยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆไว้อีกสักหนึ่งตัวครับสวัสดีครับ